วันนี้เราอยู่ที่น้ำตกสาวน้อยโดยสาวใหญ่ สาวใหญ่ present นะคะน้ำตกสาวน้อยโดยสาวใหญ่ที่นี่นะคะ น้ำเกาะมือเราด้วย เย็นจัง พอเลิกวิดีโอเก็บ วันนี้ก็มาถึงเขาอีโต้แล้วนะคะลานกาง tent ถึงแล้วน้ำตกตะคร้อ อุ้ยน้องผีเสื้อเยอะมาก วันนี้เราอยู่ที่น้ำตกสาวน้อยโดยสาวใหญ่ สาวใหญ่ present นะคะน้ำตกสาวน้อยโดยสาวใหญ่ที่นี่นะคะน้ำใสใสมาก อยากเล่นน้ำเลยเนาะ แต่เดี๋ยวเราไป survey น้ำตกหลายๆที่ก่อน แล้วเราค่อยไปตีโป่ง นะคะวันนี้แวะทานข้าว ก็ค่านั่งแพ ไม่ใช่นั่งแพนั่งซุ้มห้าสิบบาทวันธรรมดานะคะ ยกเว้นห้ามมาวันเสาร์อาทิตย์นะไม่ใช่ราคานี้ร้อยหนึ่งนะคะวันธรรมดาห้าสิบบาทก็ข้างหลังเห็นว่าน้ำใสมากหนุ่มๆเล่นน้ำเต็มเลย แอบดูหนุ่มๆเล่นน้ำอยู่ น้ำใสจริง เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะลองท้องก่อน
เราก็สั่งตำแตงนะคะ ลาบเนื้อข้าวผัดค่ะมาทานก็อาหารค่อนข้างอร่อยและเยอะด้วย ระหว่างที่ทานไปนะคะเราก็เห็นเด็กๆนะคะวัยรุ่นเล่นน้ำกันเราก็ดีใจนะที่เด็กมาใช้เวลาว่างในการมาเล่นน้ำแบบนี้ดีกว่าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนาะได้สัมผัสธรรมชาติ
มีตรังด้วย
อร่อยค่ะ นี่เรามากินร้านนี้นะคะ ร้านน้องอิงน้องอิง
ซุ้มอาหารนะคะก็ติดริมน้ำแบบนี้เลยนะคะก็เลือกสรรเอาในวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะคนเยอะหน่อยนะคะค่ะไปกันต่อค่ะเราจะไปน้ำตกตะคร้อกันค่ะ
อ่านี่นะคะเรากำลังเข้าเขตแล้ว เข้าแล้วเราต้องไปซื้อบัตรใช่ไหม
ใช่แล้ว
ต้องไปซื้อบัตรอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
หน่วยพิทักษ์ หน่วยตืดตืดเนี่ยป้อมอยู่นี่ตืดตืด ตืดตืด ห้ามนำเหล้าหรือเบียร์เข้ามาในน้ำตก ตืดตืดไปแล้วค่ะมาซื้อบัตรกันนะคะ เออเขาเห็นคนเพิ่งมาจอดนอนก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ คนละ จิบบัตร แต่ ความโชคร้ายคือ เขาไม่ให้จอดนอนที่นี่กาง tent ที่นี่
เนี่ยให้จอดนอนตรงนี้
ค่ะเราจะไป เขาบอกเท่าไหร่นะสามร้อยเมตร รู้สึกร้อนหลัง ทำไมร้อนหลัง มาถึงแล้วน้ำตกตะคร้อ อุ้ยน้องผีเสื้อเยอะมาก มากมาก ถ้าเราไปนั่งเฉยๆมันจะมาตอมเราไหม ต้องลองดูเนาะ น้องเยอะมากจริงๆ
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวนะ เถาวัลย์ธรรมชาติสวยมาก
ได้จับผีเสื้อกันไหม
แพงอย่างซน
โอ้พี่ดูดิผีเสื้อเยอะจริง มาก เยอะมาก ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะ ว้าว
ถึงแล้วสวยไหม
ถึงแล้ว
ลืมเอาเสื้อเสื้อชูชีพมา
แค่ตรงนี้พอ
น้ำตกช่วงนี้นะคะ ก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ ถ้าแนะนำเป็นไปได้อยากให้ใส่ชูชีพนะคะ แล้วอย่าไปเล่นบริเวณที่น้ำไหลลงนะคะ เพราะว่าน้ำเชี่ยวมากจากชาวบ้านที่อ่านจากคอมเมนต์ต่างๆนะคะ
ให้น้องเกาะมือเรา น้องเกาะมือเราด้วย เขากำลังถ่ายเองให้ดูนะคะ น้องเรามาเกาะถ่ายรูปอะไรคะนี่
เดี๋ยวส่ง หน่วยกล้าตายลงไปก่อนนะคะ วัดระดับน้ำก่อนค่ะ
คอนเทนต์เด็ดมาก
นมหลุดแล้ว คนกำลังเดินมา
เนี่ย ตีโป่ง เอาตีโป่งด้วยนะ
รัดดีปะน่ะ
เกี่ยวกับมัน
กระบวนการตีโป่งเลยดิ
ตีโป่งในน้ำตกเหรอคะคือแม่น้ำเต้า เย็นจัง
ไหนตีโป่งเนี่ย เอาลมเข้า
ตีโป่ง แล้วตีโป่งอะไร ตีโป่ง แล้วตีโป่งก็ผ้าหลุดทำไงเดี๋ยว
มันหลุดแล้วแหละเห็นหมดแล้วว่า
ฉันไม่เก่งใจแล้ว เป็นไอซ์แล้วเนี่ยเห็นกางเกงใน เล่นน้ำกัน ไม่หลุดหรอก อุ้ยอุ้ย พี่โป่ง พี่โป่งพี่โป่งจริงๆไม่เป็นปล่อยน้ำไม่เป็นนะพี่โป่งเป็นไงอะ
ตีโป่งเป็นปะเนี่ย เข้าลมเข้าเนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
เออกวักเข้ากันนะเออ แม่ต้องให้สอนได้คุณพี่ เอาขึ้นมาบนน้ำแล้วก็ตบลงมา
เนี่ยเหรอ
เอาขึ้นมาให้พ้นน้ำดิ นั่งลงแล้วก็
เนี่ยเหรอ
เออแล้วเอาขึ้นมาพ้นน้ำแล้วก็กวักลงอะไรนะ
หอยดิ เห็นหอยดิ อ๋อเลิกวิดีโอเก็บ คอนเทนต์นี้ก็สำเร็จลุล่วง ตีโป่งเลยนะ ไปค่ะไปต่อ
ภารกิจหัดตีโป่งนะคะ ก็สำเร็จไปด้วยดีนะคะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็เย็นแล้วเราก็จะกำลังจะไปหาที่นอนกันค่ะ เราไปกันเลยค่ะ
เล่นน้ำเสร็จในหันหน้า
แถมอะไรนะคอนแทคเลนส์หายไปข้างนึง อยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ยมองตาเดียวอยู่ เก่งมาก
สรุปแล้วว่าเราไม่สามารถจอดนอนได้ ดูดิวิวตรงนี้ถ้าจอดนอนเนาะตัวเองดูข้างหน้าดิ สุดฟิน แต่ค่ำคืนนี้ ต้องรีบไปแล้ว
หาที่นอน
ไปหาที่นอนใหม่นะคะ เราจะไป อ่างเก็บน้ำเขาอีโต้ เนื่องจากว่าพี่ในแคมป์รถนอนพี่เอนะคะ แนะนำมาบอกว่าดีพี่พี่เขาไปจอดนอนกันอยู่แล้ว ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะกำลังออกจาก น้ำตกตะเคาะ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ทำภารกิจเสร็จแล้วหนึ่ง bye bye จ้า ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่อ่างเก็บน้ำเขาอีโต้อีกสามสิบสี่นาที แล้วเจอกันตรงนู้นนะจ๊ะ อันนี้ก็มาถึงเขาอีโต้แล้วนะคะลานกาง tent พอดีเราเข้าผิดทางเดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียนที่เจ้าหน้าที่นะคะ วันนี้เขาขยับมุมรถก่อน ดูวิวสิคะ สวยมาก ขอบบอกขอบคุณพี่เอนะคะ แคมป์รถนอน นี่นะคะเรากำลังเดินไป จุดประชาสัมพันธ์เนื่องจากว่า เราเข้าทางผิด เราเลยต้องไปลงทะเบียนก่อน ที่นี่จะบอกว่า
ที่ดูแลดีนะ
เจ้าหน้าที่น่ารักอะลงทะเบียนผิดเขาก็เดินมาบอกว่า เอา ทางนี้ก็ได้ครับพี่ แต่จะบอกว่าที่นี่สวยมากสวยจริงๆ นี่นะคะ เราก็เดินมาถึง ลงทะเบียนค่ะ น้องหมาจะแง้มไหมคะ
นั่นนะ
คิดยังไงคะ
ก็จะมีเป็นค่ารถบ้านค่ะคันละหกสิบบาท ค่ะ แล้วก็จะมีค่าบำรุงอ่าค่าเข้าสถานที่คนละยี่สิบบาท ค่ารถบ้านคันละหกสิบค่ะ แล้วก็ค่าบำรุงสถานที่พักแรมอีกคนละยี่สิบบาทนะคะ
รวมไม่ได้
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบบาท หนึ่งสองสาม อันนี้เป็นของกรมป่าไม้นะคะ
เจนนะ เอาเหรอคะ
อ๋ออืม
ใช่แต่ว่าเราปั๊มให้ได้อยู่ในหน้าบันทึกความทรงจำ
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อได้ได้ได้ พี่สองถ่ายอยู่นะ
เอาเป็นหน้าสุดท้ายเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ ประเดิมให้หน่อย พี่เขาเพิ่งซื้อมา
อ่าทางป่านันทนาการก็มีโครงการจะจัดทำเป็นเล่มพาสปอร์ตนี้เหมือนกัน
ว่าดีนะ
มีอีกประมาณยี่สิบที่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้เพิ่มเติม
โอเค
คนสวยนี่ ใครเห็นคนปั๊มด้วยคนปั๊มน่ารักอ่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
คนปั๊มน่ารัก อ่ะน้องปั๊มเสร็จแล้วต่อไปตาคุณจ่ายตังค่ะ
อ่า
รอให้แห้งก่อนสักพักหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ร้อยสี่
เอ่อทุกจุดครับผม
ป้ายจางแล้วนะคะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ
เข้าไปที่เพจ เอ่อป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้ได้เลยครับคุณพี่ครับ
โอเคก็เข้าไปดูได้เลยใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่น่า
ใช่ครับ
ขอบคุณอนุญาตนะคะเจ้าหน้าที่น่ารักมาก
รักมากดังจะเปิดกุญแจล็อกให้แล้ว
เดินเอ่อเอ่อพรุ่งนี้ก็คือขับรถไปทางขวาทางนู้นครับคุณพี่ก็จะพบกับเอ่อ
มา
จุดชมจุด
รอบอ่าง
จุดชมวิวผาหินซ้อนครับผมหรือถ้าจะไปเย็นนี้เลยก็ทันอยู่พี่เผื่อไปดูพระอาทิตย์ตก
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ จะเป็น องค์พระองค์พระใหญ่นี่ครับ
อ๋อใช่เขาขึ้นชื่อที่นี่น้ำตก
โอ
แล้วก็จะมีน้ำตกไทรทองด้านบนองค์พระ
สายท้อง
โอ้
อ๋อ
ครับ จัง
นี่คือแผนที่นะคะ ว้าวอันนี้ดู เจ้าหน้าที่ของเราน่ารักมากน้องเบียร์น้องเบียร์ ป่ะนั้นเดี๋ยวเราขอไปเซต
งั้นขอตัว
ที่นี่นะคะค่ากลาง รวมรถ รวมนอนรวมค่าทุกอย่างแล้วสองท่าน อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เอ้ยร้อยสี่สิบเหรอขอโทษค่ะร้อยสี่สิบบาทนะคะ เราไม่ใช่คนจ่ายตังค์เราเลยไม่รู้ <laughs> ไปดูบรรยากาศสุดฟิน พยานนะคะของป่านี่นะคะนี่คือกฎข้อห้าม นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ดูนะคะอยากจะถ่ายรูปเป็นข้อให้ดูว่าห้ามทำอะไรบ้าง นะคะนี่คือกฎข้อห้าม ต้องปฏิบัติตามด้วยนะคะ มานี้เรามาดูวิวกันต่อ
ทำเลยครับ
ทำย่างกุ้งครับไปพม่าครับ ไปพม่าไหม
ไม่ไป
ไม่ไปเหรองั้นก็อดกินแล้วย่างกุ้ง นะคะดีนะ
ถ้าดือราคาประหยัด
หน้าเหมือนคนง่วงนอน
หรือว่าต้องกลับทางเดิม
ก็ต้องย้อนกลับมา
อ๋อก็ไปสุดแล้วก็ลงมา
อยากทำแบบเขาใหญ่ก็ได้ แต่ถ้าทำแบบเขาใหญ่ก็โอ้โห
ผมชื่อเพชรเหรอครับ
ต้องมีงบประมาณอีก
ผมว่าเขาใหญ่ผมว่าไม่สวย
ข้างหนึ่งข้างนี้โนโอเค เก่งจังเลยหมอบหมอบได้ไหมหมอบหมอบหมอบก่อนหมอบ ให้มือ ไปกินนะคะกินกิน อ่ะเร็วหมอบหมอบ
อยู่แล้ว
น่ารักดีเลย
อยู่แล้ว ไหนขอมือที
ขอมือหน่อยขอมืออีกทีหนึ่งขอมืออีกทีหนึ่งโอเค
อีกข้างนึง
อีกข้างนึงข้างนึง อีกข้างนึงข้างนู้น no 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 ข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้น ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เอ๊ะไม่ต้องสะกิดขนาดนี้แล้วโอเคไปนั่งเฉยๆไปไปนั่ง ไปนั่งนู้นได้แล้ว
นี่คือเจ้าเพชรนะครับเจ้าเพชร
เจ้าเพชรไปนั่งนู้นได้แล้วไปเลย
องครักษ์เราคืนนี้
ไปเลยดูดินั่งข้างด้วยไม่ยอมไปไหนดู เอาละคืนนี้
สบายแล้ว
สบายแล้วเธอ
มีวาเฝ้าแล้ว
ดูเดี๋ยวไม่ยอมไปไหนด้วยนะ
ดูดาวอาจจะ
ถึงเราจะเหมาลานแต่เราก็มีเจ้าเพชรเป็นเพื่อนเจ้าเพชร เจ้าเพชร
ขอมือดิ
ขอมือดิ ยังเลิกยังขอมือกันไม่เลิกเลยดูต้องมาอยู่แทรกกลางระหว่างเราสองคนด้วยนะ เนี่ยดูหน้า
โอ้คือเจ้าเพชร หมาผู้จงรักภักดี
จริงๆแล้วมันมืดมากนะเดี๋ยวเราจะปิดไฟดูนะหนึ่งสองสาม
สนิท
มืดมืดไหม
เปิดใหม่
อันนี้นะคะวันนี้เราเหมาลานแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขามาดูแลแล้วเนาะเขาบอกมีอะไรก็ตามผมได้นะครับไม่ต้องตามหรอกนี่บริการส่วนตัว ส่วนตัวจริงๆ โอเคค่ะคืนนี้ก็ goodbye นะคะไม่ใช่ goodbye good night good night ก่อนนะคะหลังจากที่ ไปเล่นน้ำตกมาสามน้ำแล้วไปดูน้ำตกนะไม่ใช่ไปเล่นไปเล่นหนึ่งน้ำ หนึ่งน้ำ เล่นหนึ่งน้ำแล้วก็ไปเที่ยวชมสองน้ำตก ของปราจีนบุรีที่จะบอกว่าปราจีนบุรีน้ำตกเยอะจริงๆค่ะที่เราขับผ่านไปก็มีเนาะ พรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกที่อื่นอีกนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ good night ค่ะ เช้านี้นะคะอาหารเหมือนไม่ยากเลยค่ะเบอร์เกอร์ค่ะแต่เราก็ต้องเตรียมไข่ทำไข่ดาวก่อนนะคะพอทำไข่ดาวเสร็จนะคะ เราก็ตัดขนมปังค่ะทำการย่างขนมปังนะคะอันนี้ก็รอไข่ดาวสุกก่อน กลับให้เขาไม่เละมากปึ๊บกลับเลยค่ะกลับ กลับเสร็จแล้วก็กิวขนมปังค่ะแล้วก็กิวแฮมนิดนึงค่ะนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ ย่างเนื้อไว้กินเพิ่มโปรตีนอีกนิดหน่อยนะคะพอย่างเนื้อเสร็จ เราก็ตอนนี้ถึงเวลาที่ เราจะทำการประกอบร่างเบอร์เกอร์แล้วนะคะเดี๋ยวย่างเนื้อเสร็จก่อนก็ใส่ผักค่ะนิดหน่อยเติมผักค่ะ มายองเนสราดเลยค่ะที่นี่นะคะเขามีจุดล้างจานเยอะเนาะ หนึ่งสองสามจุด อยู่ตรงหน้าบ้านพักที่เขาให้บริการนะคะ ล้างจานกำลังเตรียมตัวไปพายเรือแต่ไปเอาชูชีพไม่ได้เพราะอะไร แก๊งห้อง จะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวส่งหน่วยกล้าตายเดินไป
หาเจ้าหน้าที่ช่วย
ฮะ
หาเจ้าหน้าที่ช่วย แล้วขยะเดินไปทิ้งตรงนั้น
ล้างจาน นี่นะคะ เมื่อวานเราได้เช่าเรือไว้แล้วหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ มีคนกำลังเลือกเรือ ผู้ชายพายเรือ นี่ทำอะไรอยู่คะ เอาน้ำออกจากเรือ Let's go
เรือนี้พายง่ายไปไว
เราจะ
อ๋อเหรอ
มันเหมือนเรือ
พาคุณไปกินนอนผจญภัยทั้งท้าแดดลมฝนหนาวลุย
ไม้
มันเอียง
น้ำลุยโคลนไปด้วยกัน ตะมุตะมิกินเที่ยวเปิดโลกกว้างไปพร้อมกัน เปิดประสบการณ์ใหม่ๆไปกับตะมุตะมิกินเที่ยว
กิจกรรมยามเช้า ผมมีคนตาย <laughs> เหนื่อย
เราจะพาคุณไปกินนอนผจญภัยทั้งท้าแดดลมฝนหนาวลุยน้ำลุยโคลนไปด้วยกัน
เอาหมดรอบแล้วเหรอ
ตะมุตะมิกินเที่ยวเปิดโลก
กลับกันไหม
นะ
กว้างไปพร้อมกัน
นี่ก็พอพายเสร็จแล้วก็เอาไม้พายไปคืน ที่ด้วยนะคะ ที่นี่มีห้องน้ำบริการมีอ่างซิงค์น้ำนะคะ ก็ เข้าได้สะดวกสบาย สรุปกิจกรรมเช้านี้ ไปนั่งเรือ นี่ขนาดแค่นั่งนะ แล้วก็ช่วยลากเรือ <laughs> ขึ้น เล่นเอาหอบเหมือนกัน ไอ้เจ้าเพชรไม่ยอมมาอารักขาเลย นี่นะคะ เป็นการแต่งกายที่ถูกต้องในการจะไปพายเรือหนึ่งร้อยบาท ชูชีพ อันนี้แกะใหม่แกะกล่อง เนื่องจากว่าเป็นของเราเอง <laughs> มีทุกอย่างให้เลือกสรร ก็เวลาใส่นะคะ ก็ล็อกให้เรียบร้อย อันนี้จะถอดแล้วนะคะ เพราะว่าร้อน ค่ะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำนะคะ แล้วเราไปวัดกัน ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวผาหินซ้อนนะคะ ไปเราไปดูข้างในกัน มาถึงตรงนี้แล้วต้องเที่ยวให้ครบนะคะ ปราจีนบุรี ไปค่ะ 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 อ้าวไม่ใช่แล้วโถนึกว่าจะไปทางนู้น ไปค่ะ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มนะคะ เข้ามาในจุดชมวิว ช่วยกันเก็บขยะให้เรียบร้อย ป่ะค่ะ เราไปดูมุมซอกหินค่ะ อันนี้สะพานเดินทีละคนนะคะ มีความหวาดเสียวจักจี้นิดนึง แต่กล้องเดินดีๆนะคะ เมื่อก่อนคงเป็นผาลึกปะคะ เป็นร่องน้ำ มีแอน มี มีน้องแอนด้วย ระวังนะน้องแอน อ้าว สามพันโบก <laughs> ไม่ใช่ เขาบอกว่าถ่ายรูปจากมุมนี้สวยนะ ถ่ายย้อนขึ้นมา ถ่ายรูป สวยงามมาก แวะมาเที่ยวกันนะคะ ที่นี่จะได้ไม่เงียบเหงา แต่ก็ต้องระวังนะคะ ตาย <laughs> อาจจะ อาจจะโดนไม้แทงแต่ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูปในแอปได้อีกอะ ระวังนะคะ มาเที่ยวต้องระวังงูด้วยนะคะ เพราะว่าเรามาบุกรุกพื้นที่เขา เดินที่ดินก็ระวังระวัง ทางกล้องเราก็ไม่กลัวเลย เดินกลับ งูน้อยไปเถอะค่ะ เราอย่าไปรบกวนเขา
เราจะพาคุณไปกินนอนผจญภัยทั้งท้าแดดลมฝนหนาว ลุยน้ำลุยโคลนไปด้วยกัน ตะมุตะมิกินเที่ยว
หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะเตรียมตัวเดินไปที่ น้ำตกไทรทองนะคะ ก็ถือกระติกน้ำไปด้วยเนื่องจากว่าร้อนและลงเขา ทางเดินลงไปนะคะ เขาบอกไว้ว่า ทางลงเนี่ย สองร้อย เมตรนะคะ แต่เป็นทางลงเขานะคะ จากจุดนี้นะคะ เราเดินไปกันค่ะ พร้อมยังคะ ไปค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ พอเดินไปสักพักแดดก็ร้อนแล้วนะคะ ลงเขาเลยค่ะ ลงไป เห็นจากรูปนะคะ ลงไปเลยค่ะ ลงไปเรื่อยๆค่ะมาถึงแล้วหายเหนื่อย หรือเปล่าตอนนี้ที่เราไปตอนนั้นน้ำยังไม่เยอะนะคะก็บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็มาซ่อมแซมตัวของน้ำตกเนาะเพราะว่า
สะพานพัง
สะพานพังนะคะก็เลยเขามีการมาซ่อมแซมอยู่เราก็ลงมาเดินเล่นข้างล่างกันนะคะลองไปดูวิวสวยๆข้างล่างกันนะคะ
ก็ดู วิวสวยๆ
นั่งพักแป๊บหนึ่ง ร้อนเหงื่อแตก เหงื่อแตก เราเห็นไหมคะดูดูน้ำตกก็ช่วงที่ไปก็น้ำยังน้อยอยู่
แต่ก็ใสมาก
ใสน่าเล่นแต่ด้วยความว่าที่เราเล่นไม่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เยอะมาก <laughs> เราไม่กล้าเล่นน้ำอายนิดหน่อย
อ๋อเขามาซ่อมฝายน้ำ
อ่าใช่ แล้วก็เพลิดเพลินเจริญใจอยู่กับน้ำตกไหลแต่ว่าไม่แรงนะพูดถึง
อือฮึ
มาหาข้าวเถอะ
เราก็ทิ้งท้ายด้วยสายน้ำ ลินลินของน้ำตกนะคะฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามเรานะคะสักหนึ่ง subscribe ก็ดีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ สเปรย์กันน้ำนะคะแค่ฉีดบนพื้นผิวก็กันน้ำได้ทนนานถึงสิบสองเดือนเลยค่ะ
สเปรย์กันน้ำ บอกเลย นะคะเราจะมาจุ่มน้ำให้ดูเราฉีดพ่นแล้ว
จะพาคุณไปกินนอนผจญภัยทั้งฟ้าแดดลมฝนหนาว
นี่เลยนะดูนะ เอาด้านนี้เลยนะลงก่อนเลย ลงแล้ว เป็นไงทุกคน เห็นไหม จุ่มกันเห็นเห็น นี่ค่ะ อันนี้ด้วยนะคะ ดูนะ อ่ะ ดู มีชีพสุดฤทธิ์ไหม เป็นไงคะ เรียบร้อย กันน้ำ ใช้ดีค่ะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปเราจนจบนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆของเราเพียงกระป๋องละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเองค่ะ สเปรย์กันน้ำ นะคะ เราจะได้มีแรง มีกำลัง มีทุนในการพาไปเที่ยวต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สเปรย์กันน้ำบล็อกเกอร์ที เมื่อพ่นลงที่วัสดุที่ต้องการปกป้องแล้วสามารถกันน้ำ กันโคลน กาแฟ น้ำหวาน สารเคมี ได้ทั้งหมด เปรียบเทียบเก้าอี้แค้มปิ้งที่พ่นสเปรย์ ส่วนที่พ่นน้ำจากลิงเหมือนบนใบบัว มาทดสอบแบบโหดๆเลยก็แล้วกัน จุ่มทั้งตัวในทะเลไม่เปียกเลยใช่ไหมล่ะ พ่นครั้งเดียวทนนานมากกว่า สิบสอง เดือน ใช้ได้กับผ้า หนัง พี วี ซี โดยไม่มีผลกับผิววัสดุ จะใช้กับรองเท้า กระเป๋า หมวก tent อุปกรณ์ camping ได้หมด หาซื้อแล้วได้ที่ฟู้ดแลนด์ ลาซาด้า ช้อปปี้นะจ๊ะ